เอาไปอีก ไปไกล
เธอยังมีหน้ามาขำ เธอยังมีหน้ามาขำครับคนเธอคนนี้ครับยังมีหน้ามาขำ ให้ เขาคนนั้น อยู่รับประทานแอลกอฮอล์เป็นเพื่อนนะฮะ
เกา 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 เกา
เยี่ยจริงๆครับ เยี่ยมมากครับ
เยี่ยม เยี่ยม อย่างเท่ อย่างเท่
นี่คนนี้เขาเป็นสุภาพบุรุษ
นี่ผู้ชายคนนี้เท่มากเลยนะ
อย่างแรงครับ
อียะ
เธอคนนี้ ทำไปได้ วิดีโอนี้มันจะลงไป YouTube ครับ เผยแพร่ทั่วโลกครับ เธอเมารีเจนซี่ครับ อีนางลี อีนางลี มีอะไรให้แดกอีกอะอะไรวะ
มีอะไรแหลกอ่ะ ประมาณว่ามีสากกระเบือนิดนึงนะฮะ
กล้องจะหลุดครับ
นี่คือสากกระเบือฮะ รู้จักปะ
นี่ครับ
สากกระเบือยันเรือรบ กับ เอเจนซี่ กับ
ครับ
ของกิน
ทำให้ อุบลชาติดื่มเข้าไปครับ ทำให้ เขาคนนี้เป็นเช่นนี้ครับ
เขาเริ่มแบบว่าเขาเป็นห่วงน้องสาวมากที่สุดในโลก
เขารักน้องสาวเขา เป็นความรักอันยิ่งใหญ่
เขาต้องนั่ งเฝ้าน้องสาว
บนโลกนี้ครับ ยังมีหน้ามาถ่ายรูปเขาอีกครับ คนนี้ครับ
อย่างเท่ผู้ชายคนนี้
บัดซบจริงๆเลยครับ
ผู้ชายคนนี้อย่างเท่
ถ่ายเข้าไปครับถ่ายไม่ติดแล้วครับ
ผู้ชายคนนี้อย่างเท่
เอาเปิดแฟลชด้วยครับ พอแล้วครับเปลืองเมมครับ
เยอะมาก